สมาชิกใหม่ภูมิใจไทยคิดหนักย้ายพรรคยังไงให้ลำบากกว่าเดิม ใครจะคิดว่าบรรดาสสจากหลายพรรคที่ยกมือสนับสนุนนายอนุทินเป็นนายกและยังตบเท้าแห่ซบภูมิใจไทยกันเป็นขโยงมาวันนี้อาจต้องนั่งทบทวนอนาคตทางการเมืองเพราะสถานการณ์ได้พลิกผันไปจากเดิมและหากยังดึงดันลงสู้ศึกเลือกตั้งในนามภูมิใจไทยอาจพ่ายแพ้หมดรูปได้ไปเป็นฝ่ายค้านแทนวันนี้เจดอกจิกจะสรุปให้ฟังครับย้อนกลับไปในช่วงรัฐบาลเสี่ยหนูเริ่มบริหารราชการแผ่นดินใหม่ๆบรรดาสสและสมาชิกพรรคการเมืองอื่นๆต่างส่งสัญญาณย้ายขั้วย้ายพรรคหันมาซบอกภูมิใจไทยมีข่าวให้เห็นกันทุกวี่วันเพราะในตอนนั้นโมเมนตัมทางการเมืองแทบจะเทมาที่ภูมิใจไทยสมดสสชื่อดังบ้านใหญ่ในหลายจังหวัดหลายพื้นที่รีบกระโดดออกจากขั้วพรรคเพื่อไทยเพราะคาดการได้ว่าเลือกตั้งปีหน้าจะเหลือคู่ชิงชัยคือสีน้ำเงินกับสีส้มแต่แล้วสถานการณ์นั้นพลิกผันอย่างไม่คาดคิดส่วนหนึ่งเพราะรัฐบาลเสี่ยหนูบริหารจัดการรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมไม่ได้ทำได้เพียงช่วยเหลือหลังเกิดเหตุและช่วยเหลือเยียวยาทำให้คะแนนนิยมของภูมิใจไทยตกต่ำดำดิ่งยิ่งกว่าโดนจับยัดถังปูนโยนถ่วงน้ำซะอีกแผนการของสสหน้าเก่าแต่ย้ายเข้ามาใหม่ในพรรคภูมิใจไทยจึงเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงจากเดิมที่นักการเมืองสูงวัยหลายคนย้ายมาหวังลงสมัครสสแบบบัญชีรายชื่อไม่ต้องไปเหนื่อยลงพื้นที่หาเสียงแข่งสสแบบเขตเลือกตั้งกลับกลายเป็นว่าหากอยากเป็นสสก็ต้องไปลงสมัครสสเขตเลือกตั้งมานั่งรอคะแนนปาร์ตี้ลิสต์แบบที่เคยคิดเคยฝันไว้ไม่ได้อีกต่อไปเพราะกระแสนิยมภูมิใจไทยตกต่ำยิ่งกว่าช่วงเลือกตั้งปีหกหกที่เคยโดนเสี่ยชูวิทย์โจมตีซะอีกที่สำคัญการลงสสเขตเลือกตั้งเป็นสนามเดียวที่ยังพอมีโอกาสชนะเพราะเป็นสนามที่สามารถสาดกระสุนซื้อเสียงได้ไม่เหมือนการเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะอย่าลืมว่านักการเมืองจำนวนมากได้มาเป็นสสมาเพราะคะแนนนิยมของพรรคเก่าทั้งเพื่อไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติไม่ได้เป็นสสเขตมาก่อนไม่มีฐานเสียงในพื้นที่แบบเป็นกอบเป็นกำพอย้ายมาภูมิใจไทยแล้วก็ถูกส่งไปลงชิงชัยสสเขตจะเอาอะไรไปสู้นอกจากเงินแม้เสี่ยเนวินได้แก้เกมด้วยการดูดสสเขตจากหลายๆพรรคเข้ามาใหม่แต่จำนวนก็ยังถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับจำนวนสสที่ต้องการได้มากกว่าหนึ่งร้อยเสียงเราอาจได้เห็น big name หน้าใหม่ที่ย้ายมาสอบตกเลือกตั้งปีหน้าและอาจได้เห็น big name หน้าเก่าของภูมิใจไทยสอบตกพอดันย้ายไปลงสมัครสสแบบบัญชีรายชื่อแต่ยังเหลือคนที่กลับตัวกลับใจตอนนี้ยังทันอยู่พอเสี่ยท็อปวราวุฒิศิลปะอาชาและอนุชาสะสมทรัพย์ยังกลับไปลงสมัครในนามพรรคชาติไทยพัฒนากลับไปพึ่งพาฐานเสียงเดิมในสุพรรณบุรีกับนครปฐมให้ก้าวเดินในเส้นทางการเมืองต่อไปได้ติดตามเจาะลึกแบบนี้ได้ที่เจ็ดดอกจิกครับ